สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับอนนท์บาดมาย่างลิ้นเราเห็นอนนท์นี่ทุกคน นนท์มาย่างนี่
เก็บหอย
เก็บหอย <laughs> เบิ่งหอยอนนท์เก็บ โอ้บ่เห็นเอาอนนท์เอาขึ้นมาเบิ่งสบายดีก่อน สบายดีนะได้
สบายดี
สวัสดีครับเบิ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> เอาเบิ่งหอยอะนะยกขึ้นมา นี่ เออ ภาษาไทยเขาเอิ้นไว้อย่างหูแหละนี่ คอมเมนต์บอกเด้อ <laughs> อันนี้เขาเอิ้นว่าห้อยห้อยจูบ และอันนี้ เขาเอิ้นว่าแมง ห้อยแมงภูน่ะ ห้อยแมงภูว่าซั่นอันนี้ นี่ห้อยเชอรี่ห้อยปากกว้าง บ้านนนเอิ้นว่าหยัง
นี่
เยะ ป้อทุกคนเบิ่ง มือ <laughs> ผม <laughs> เก็บอยู่ใส่นน อยู่ใส่
พุ่นอยู่น้องพุ่น
พูนน่ะ โอ้ไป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 เบิ่งเข้าไป บ่เก็บแล้วติ บ่เก็บแล้ว นนบ่เก็บแล้ว โอ้ยบ่เก็บแล้วว่าซั่น นี่เก็บแถวนี้ก็มี มาแม่นน อ๋อ
ฮาลิทาตังไอโอ
นี่ อันสถานที่บ่อนเนี่ยถ้าว่าปรับปรุงโอ้ ความงาม ดินก็กว้างอีก <laughs> ได้ไล่บ่ โอ้บ่เห็นแจ้งเออทางนี้
นี่มองกี้ไม่เครียดเลยจิเนาะ
โอ้นี่เลือกเอาแต่อันห้อยแมงภูเนาะแม่น่ะเล่ ห้อยแมงภูเขาเอิ้นว่าห้อยแมงภูน่ะนี่ พุ่นรถ
อืมทำ
ลิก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  <laughs> โอ้บ่เห็นมืด
ปินกี้ไม่เรียนจิเนาะ
นี่
วัดเรียนเก็บตึกเนี่ยนะพ่อแม่
คุณ เฮ็ดกินน้ำกันติ
เนาะเนี่ยเอา
แม่น
ฮาด นุ่นเก็บมาไว้ให้ให้อันเอาไว้ก็กินเดี๋ยวนุ่น เซไว้แล้วก็คั่ว
เก่ง
<laughs>
เฮ้ยกระ
เก็บอะไรเมื่อกี้น่ะ
ดำเอา
งมนะ
ดำเอาเลย โอ้ บ่เลิกน่ะ
มาสู้นี่สู้นี่
บ่มีปิ้ง
บ่
บ่มีปิ้งป๊าดแล้วเอาไว้จักมือแล้วจึงเอากินหั่น
เอาไปมือนี้เอากับมืออื่นต่อยกิน
สมันที่สั่ง
มื้ออื่นแล้วจึงต้อยกิน
บอก
เฮ็ดอะไรกินคั่ว
คั่วหรือว่าแกง
แกงใส่หยัง
ใส่ เอาแต่อันนี้แหละจ้ะ
อ๋อแกงแต่อันนี้ซื่อๆเอาแต่เกลือแป้งนัวใส่แล้วก็แล้ว <laughs> โนนนี้แห้งหมดแล้ว <laughs> ผม เมื่อกี้อาจารย์ซอกว่าจะให้อันเอาแผงแผ่นโซลาร์เซลล์หันมาตากแดดแล้วเวลากลับบ้านหันลอง <laughs> เอาไปเลยซอกใส่กระบ่เห็นเสื่อนแผ่นโซลาร์เซลล์แผ่นโซลาร์เซลล์เขาเอิ้นว่าแผงโซลาร์เซลล์เนาะ
ไฟแสงสว่าง
ไฟแสงสว่างภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าไฟแสงสว่างนี่ซื้อให้อานนท์เอาไปให้แม่ให้แม่ใส่อยู่บ้านดีใจบ่นนท์ <laughs> เนาะได้อาจารย์ซ่อนหืม
โดย
โดย <laughs> โดยแบบเสียงคือผู้ชายเบิ่งโดยแบบแห้งๆแบบบ่แม่นแบบเข้มแข็งอะนะเว้าเว้าเบิ่ง
โดย
เออ <laughs> อันนี้เว้าคือผู้หญิง <laughs> บ่ได้ได้มีลูกชายบ่ได้ได้มีลูกหญิง <laughs> หญิงปนสาย
ที่เขามาอย่างเวียง
ใส่พูนน่ะเขามาเล่นโอเล่อันแคมคลองนะทุกคนอยู่ทางพูนแคมคลองแล้วก็ทางพูนเป็นฝั่งไทยแล้วเขาอันปั้นปลาหมึกใส่บนหันตัวใหญ่อันนั้นเลย
ไอ้
นี่ตะเวนตกแล้ว
ไอ้ยักษ์ไปลองโคตรละ
ตะเวนจะลับดินลับขอบฟ้าแล้วป้าเกือบกับบ่ใส่เกือบเด้
ลงพร้อม
ดำน้ำตั้งแต่พุ่นมาน่ะ
แม่น
ออกบ่มีอันน้ำน่ะ
บ่
มีว้าดบ่ได้ป้าติ
บ่
ปิ้งบ่มีเนาะโอ้ดีฉันบ่มีปิ้งอ้ายมีปิ้งนี่บ่ได้ <laughs> เกือบก็ซื้อให้ได้ส่งเสื้อซื้อให้เงินใจซื้อไข่มาให้มันไวเป็นแตะเลี้ยงเลือลูกเลย <laughs> ไม่ตอนทำอิฐมาน้อยๆเดี๋ยวนี้ป้อมเบิ่งดีๆแม่ตุ้ยอานนท์นั่น
อืม
<laughs> อันกินข้าวนำเมื่อวานนี่อันถามมามันว่าอันอาจารย์นี่ป้านแดอันแม่ป้านแดแม่น้องว่าซั่นอันเป็นหยังคือจะว่าอันอาจารย์นี่ป้านแต่แม่
ลูกป่ามันเต็ม
นะว่า
ตรงนี้
เพราะว่าอันอาจารย์ฮักฮักน้องคือลูกว่าซั่น <laughs>
น่าจะมีเป็นเนี่ย
ตอนมาโรงเรียนน่ะเล่อันมา มานำรถโดยสารเพราะว่าบ้านเขานี่มาข้ามมันข้ามนำเนาะข้ามลำธารบ่มีเงินใส่ค่าบักแม่เฒ่าอยู่แถวบ้านหันมาขอให้
อืม
จึงบ่ได้บ่ได้เสียค่าอันบักหันแต่ว่าอันเอาเงินให้อันค่ารถหันแล้วมันปล่อยให้มาคนเดียวแล้วมาเข้ามาจอดปะอยู่อันหน้าโรงเรียนนี้
อืม
<laughs> มันเล่าแดมันยักให้แดแล้วมีเทื่อนึงหันเขาโทรมาอันพี่น้องเขาอันโทรมาแล้วให้แม่ลมให้ให้ให้ว่า
แต่เด็กน้อยทุกคน
เออ
เขาบ่รู้เรื่อง
ให้ แท้ให้ว่า แล้วก็อันเฮาเฮ็ดสวนอยู่หั่นเนาะว่าอันนนให้เฮ็ดหยัง มาถามเบิ่งกัน ว่าคิดฮอดแม่คิดฮอดแม่เฒ่าถึงบ่บ่แม่นแม่เฒ่าแท้ๆแต่เขาก็ฮัก ฮักอนนท์คืออัน หลานแท้ๆว่าซั่น ให้แท้ให้ว่าพุ่น ว่าเอ้ย
แต่ซุมื้อนี้มันอันจ่ายเงินใช้
ก็จ่ายเงินนำมันเฮานี่แหละ
นะ
เออ เอฟ ซี เอาให้เด้
มึงบ่ต้องให้มันหมดเลย
บ่มัน
อืม
มันความประหยัดเงิน
นะ
เออประหยัดเงิน เดี๋ยวนี้เราก็บ่ได้ให้แล้วมีแต่อัน เอฟ ซี เอาให้ซองเทื่อ เอาไว้ให้จ่ายหันเทื่อละพัน เอาให้ซองเทื่อเทื่อแล้วหันหมดแล้วก็เขาฝากมาเทื่อพูดผักอันนี้ก็กินบ่ทุกคน
ต้องกิน
บ้านเฮากินน่ะเลย
กินแน่เงินกิน
น่า
ซุป
กินคือกันบ้านเฮาอยู่อยู่ฝั่งไทยเขากินบ่ทุกคนคอมเมนต์บอกครัวเด้อ เพื่อนเพื่อนสาวค่ะ อยากไปเที่ยวไทยเพิ่นว่า <laughs> อยากไปเที่ยวไทย
ต้องไปเที่ยวไทย ไปข้ามตัวอยู่ไทย
<laughs> ว่า <laughs> ฟัง ฟังเพื่อน อยากไปเที่ยวไทยเล่ยังบ่ได้ไปฮอดกรุงเทพจักเทื่อเนาะ
เทื่อหนึ่ง
เทื่อนึง ไปจักมื้อ
มื้อเดียวเลยกูไปฝึกอบรม
อ๋อไปฝึกอบรม
แต่บ่ได้ไปเที่ยวใช่ก็
อ๋อแสดงว่าไปฝึกอบรมซื่อๆแต่ว่าบ่ได้ไปเที่ยว ทุกคนอยากให้เพื่อนสาวของครูออไปเที่ยวประเทศไทยคอมเมนต์บอกเด้อ อยากไปเที่ยวประเทศไทยว่าซั่น อีแม่ก็ว่าอยากไปเดี๋ยวนี้เฮ็ดพาสปอร์ตให้อีแม่ ยังบ่ได้เฮ็ดเทื่อแต่กำลัง ถ้าเขาเปิดเฮ็ดอันบัตรประชาชนนั้น ก็จะเฮ็ด
เขาเปิดแล้วดูให้ประชาชน
เดือนหน้า
เดือนหน้าอืม
ถามแล้ว ปีใหม่พุ่นน่ะปีสองพันยี่สิบหกพุ่น
อืม
ถามเขาแล้ว
เห็นเขามาติดตั้งเครื่องอยู่
แล้วก็จะเฮ็ด บัตรประชาชนหันแล้วก็ จึงไปพากันไปเฮ็ดพาสปอร์ต โอ้ยเฮ็ดพาสปอร์ตก็ต้องเก็บโฮมเงินอีกกว่าจะได้ไปเที่ยว <laughs> เนาะทุกคน
ถึงบ้านแล้วเลย
งามบ่งามบ่อันนี้เป็นโรงเรียนหน่อย มีโรงเรียนหอพักแล้วก็โรงเรียนแล้วก็สวนนี่ตั้งแต่นี่แหละสวนนี่ตั้งแต่บนนี้ ตั้งแต่บนนี้ลงมานี่สวน พูนไปจำพุ่น สวนนักเรียน แล้วก็ ทางโรงเรียน แล้วก็หอพัก เวลาตะเวนตกดินนี่งามงามบักพายเจนกับพิมพ์มา เที่ยว อยู่นี่บ่ห่ม
เขาไปใส่ไว้กินไอ้กิน
เจนไปเฮียนอยู่อัน
ปะเงา
ปักงาว พิมพ์อยู่หอพัก นี่ เบิ่งอันตะเวนตกดินหันงามงามแล้วก็ตอนกลางคืนก็เห็นฝั่งไทยเปิดเปิดไฟ <laughs> เพื่อนมายามก็เลยพามาลิ้นย่างเลาะ นี่ทุกคน คิดเห็นอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกเด้อ อากาศเป็นอะไรหนาวบ่เนาะอยู่นี่ก็หนาวอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ อากาศดีดี ฝากทุกคนกดติดตามช่องของ Kru orlada สาวบ่อแก้วแล้วก็ ช่องลักของครูออคือ Kru orlada เป็นภาษาอังกฤษเนาะ อยากให้ครูออไปเที่ยวประเทศไทย แล้วก็พาหมู่พาแม่พาเพื่อนๆแล้วก็ลูกศิษย์ของครูออไปเที่ยว ก็คอมเมนต์บอกเนาะ ถ้าได้งบแล้วจิพา เขาเจ้าไปเที่ยว นี่เพื่อนของครูออนี่ถ้าบ่ได้ไปฝึกอบรมนี่ก็บ่ได้ไปเห็นกรุงเทพ เห็นกับจักเดี๋ยวมันนั่นเห็น เห็นในเมืองบ่เห็นในเมืองไปฝึกอบรมมือเดียวได้ว่าซั่น อยากไปเพื่อนของครูออว่าอยากไปเที่ยวประเทศไทยเห็นครูออไปแล้วอยากไป แต่เพื่อนบ่มีโอกาสยังบ่มีโอกาสที่จะได้ไปเทื่อ ครูออต้องจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคน อย่าลืมทักทายกันได้เด้อคอมเมนต์มาหลายๆ ครูออต้องกล่าวคำว่าสบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อ